ใส่หางกะทิใส่เครื่องแกงของสายบัวอ่า
ให้น้ำมันร้อนลงฝั่งนู้นสวนแล้วนะ
ก็ให้มันร้อนก่อนเมย์
อุ้ยฝั่งนู้นรู้สึกจะได้ที่แล้วนะว้ายตายแล้วแม่
เบาเบาไฟหน่อยฝั่งนู้นพอไฟมันคงที่แล้วก็เบาไฟ
แต้วแต้วเบาไฟนิดนึงอ่ะให้มันอ่อนกว่านี้
เดี๋ยวมันไหม้
เออมันไหม้
แต่ใส่บัวลงไปก่อน
อ่าใส่สายบัวลงไป
อย่าเพิ่งใส่ปลาทูเดี๋ยวปลาทูเละ
อืม ไอ้พวกไอ้พวกเหลืองๆนั่นไอ้ขาวๆนั่นน่ะเดี๋ยวพอแป๊บๆหนึ่งมันนิ่ม ต้องเราไปทอดใหม่
เอาน้ำให้เอาป่ะต้องใช้น้ำไหม
บิ๊กบิ๊กเอาที่หนีบให้พี่เขาหน่อยเด้ เออเบาไฟนิดนึงเออให้มันอ่อนๆ
ควันขึ้นแล้ว
เอาไว้นู่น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 ทำไมทั้งนี้ทำไม
มีความสุข
น่ารักจังเลย
ทีแรกจะเอาส้มตำมาบอกโอ๊ยวันนี้ทำสองอย่างก็เลยไม่เอามา
จะเอาว่าเดี๋ยวเอาเอามะนาวมามีมะนาว
มะมะนาวยังยังพอได้
อ๋อนะ
ซื้อมะละกอไว้ลูกนึงไง
จะได้ไม่ต้องซื้อมะนาวมะนาวแพงมะนาวเรามีไง
เหรอเออพี่เอามาสักสามสี่ลูกก็ได้ไม่เป็นไรพี่
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาพรุ่งนี้เอามา
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาเออพรุ่งนี้กินส้มตำ
อ๋อ
เออพรุ่งนี้กินส้มตำ
เอาไป
รู้ยังไม่ทำเมนูอะไรเนี่ย
อะไร
รู้ยังเมนูอะไร
พรุ่งนี้กินส้มตำ
พรุ่งนี้ทำอะไรล่ะพรุ่งนี้อาจารย์อยากทำอะไรคะ
แกงส้ม
ถ้าอาจารย์กรุณาบอก
ทำสองอย่างนะแกงส้มถั่วแปบ
ถั่วแปบ
อะไร
ฮะ
ตัวแบบแบบอะไรอ่ะแบบปั้นแป้งเหรอคะ
ร้อนร้อนร้อน
แกงส้มถั่วแปบนี่ก็คือ
แกงส้มถั่วแปบ
ใส่น้ำมะขามใส่แค่ไหนอาจารย์
เอาเราชอบปรุง
เหรอ
แล้วก็น้ำปลาน้ำตาลปี๊บไปหน่อย
น้ำปลาเหรอ
อยู่นั่นน่ะหนูตัวตวงไปแล้วหู
อืม ไหน
ตาลทรายเอ็มตาลปี๊บ
สองช้อน ช้อนเดียวไม่พอเออ
ปรุงเอาที่เราชอบนะ
ใส่ประมาณนี้ไปก่อนเนาะ
เครื่องปรุงของมัน
อืม
อันนี้ต้องไปที่
น้ำตาลทรายต้องไหมจาน
น้ำตาลทรายไม่ต้องหรอก
ไม่ไม่ มันจะรส
มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆเหรอ
เปรี้ยวหวานๆแล้วก็เค็มนิดหน่อย
ใส่น้ำเยอะ
อุ๊ยฝั่งนั้นทำสวยจัง
ใส่น้ำเยอะแล้วเดี๋ยวมันมันเสียเวลา
เริ่มสวยแล้ว มันต้องมันช้าตรงใส่บัวนี่แหละ
มันช้าลงเออ
เพราะว่าเดี๋ยวเราราดหัวกะทิลงไปทีหลังอีกทีนึง
อืม มันต้มนาน
อาจารย์รสชาติจริงๆมันต้องเปรี้ยวหวาน
หวานเปรี้ยว
อาจารย์โทษนะคุณมด
จากไหน
จ้า
การมันเลยค่ะ
ๆมันต้องแบบ หวานหวานเปรี้ยวๆเหรอรสชาติมันอ่ะ
ใช่
เพราะตัวเองกินปลาทูกับพี่รวมกันไหมกระทะหนึ่งเพราะมันมันใช้เวลา
เออ
เอาป่ะ
มา
เออให้ให้ดู
เออมันขาดอะไรไม่รู้นะ
บอกไม่ถูก
เราต้องอูมามิลงไปไหม
ไม่เอา
ไม่หรอกพี่ตาว่าต้องให้มันแห้งกว่านี้กดไฟแรงกว่านี้ให้มันแห้งกว่านี้หน่อย
แต่ว่าน้ำมันเยอะไปหน่อย
ใช่
มันต้องเข้มเออมันต้องเข้มข้นกว่านี้
น้ำมันเยอะมันจ่องแหน่งเป็นนิดนึง โธ่ จานเปิดไฟให้มันแรงๆเลยให้มันเดือด
เออไม่มันมันจะมีพิมพ์ที่ดอกใหญ่อะเนี่ยเนี่ยดอกอย่างเงี้ย
ใส่อันนี้ลงไป
มันจะแงะง่าย
เราจะได้ชอบ
ๆอูมามิอ่ะ
โอ้ใส่ลงไปสองช้อนเลยค่ะอาจารย์
หัวล้านหัวล้านเลย
หัวรักอะไรนะอาจารย์เดี๋ยวก็รับรองได้
หัวล้าน
เดี๋ยวใครว่างก็ต่อไปเลย
ขึ้นเงิน สองขั้น
มันไม่มันแตะคนยังไม่ไม่ชัด
ชามหมด
ทอดสิ ทำอะไรอ่ะ
ชามเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปล้างชาม
ไม่เป็นไรหนูใส่ถ้วยสวย
สวยๆพี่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 สาวไม่ต้อง ตาก็ว่าน้ำมันเยอะไปนะ
หรือว่าหอมแดงมันน้อยไปเราไม่รู้
เครื่องแกง
ต้องแกงน้อยไป
แต่แต่แต่ใส่เยอะก็ไม่ได้มันจะกะปิโดดไง
มันจะเออไม่ชอบกินกะปิ
กะปิมันจะโดดโดดแล้วมัน
ไม่ใส่กะปิได้ไหม
ไม่ได้
ถือว่ามันแซ่บแล้วนะ
แต่พี่ว่าได้แล้วนะ